อะไรไอ้ไอ้นี่เหรอเป๊ปซี่หรืออะไร เสียง ฝากกดไลค์กดแชร์น่าจะไปสอบ ซ่อมแน่ยากมากใช่ภาษาบาลียากมากเลย ขนาดตอนสมัยเรียนยังว่ายากเลย ไม่ชอบเลยภาษาบาลี มันอ่านยาก ตัวเล็กเหรอ นะพี่
อือฮึ
ยังไงก็สู้ๆนะจ๊ะขอให้สอบผ่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยด้วยจ้าเด้อ ก็ว่าอายุอาจารย์มันหายไปไหนใบหนึ่งเราล้าง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไลฟ์ตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่นั่งกินข้าวนู่นนะ จ้า มีหน้าเก่งอยู่แล้ว
ไล่สวนสัตว์ให้ดีน่าถามเขาที่เขารับสแกนเนี่ย
ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์นะคะ อืม
เขาถามจะไม่อ่านใช่ไหม
ไม่ไม่ช่วงนี้ไม่ได้ปฏิบัติจ้ะ จะทำเฉพาะช่วงเข้าพรรษา เข้าพรรษา เข้าพรรษาเท่านั้นนะคะเขาถึงจะมีการไปปฏิบัติ ช่วงนี้ก็ ทำไร่ลงไร่ลงนาทำสวนกัน ช่วงนี้ เขาไปปฏิบัติเฉพาะช่วงเข้าพรรษา ไปกับย่าๆเขาเนาะ ย่าเขาพากันไปปฏิบัติช่วงนั้นกันช่วงนี้ก็ไม่มีไม่มีไม่มีพระไม่มีอะไรมาบวช ก็ ไปทำบุญธรรมดาวันพระวันอะไรถ้าว่างก็ไปแต่ช่วงนี้พี่ลินเข้าสวนเข้าไร่ <coughs> โอ้ใครมาสวัสดีค่ะพี่สาครสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวเย็นกันหรือยังเนาะน้องวีน่าทานข้าวเย็นหรือยังพี่สาครทานข้าวเย็นหรือยังคะ น้องดินเรียบร้อยแล้วเด้อหิวน้ำเด้อ น้องดินเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ไป ไล่ไปถอนมันมาเด้ ไปถอนมันมาเด้นี่ น้องลินก็ทานแล้วทานส้มตำ ทานส้มตำ ไม่ได้กินนานแล้ว ก็จะไปไลฟ์ให้ดูถอนมันอยู่มันร้อนแดดมันร้อนไลฟ์ไม่ได้ วิการโภชนาค่ะพี่ลิน แปลว่าอะไรจ๊ะ คำนี้คุ้นๆอยู่นะแต่จำไม่ได้ <laughs> คำนี้คุ้นๆนะแต่จำไม่ได้ แปลว่าอะไรจ๊ะ เขามาเด้อไปสิเขามากกับฝากเขามาเด้อ ลงไหลที่จากเด้บ่เห็นหน้าเซาลินเด้ ตอนนี้ก็จะพี่ลินก็จะเข้าสู่ Lin สาวบ้านนาเต็มตัวเลยถือศีลแปดไงคะใช่ใช่ใช่ ผู้บ่าวหายหลวง ปวงบันเทิง เม่นไผ่แล้ว เม่นไพ่ ตอนนี้ก็เป็นสาวบ้านนาเต็มตัวเลยนะคะเข้าไร่เข้าสวนเข้าป่ามันป่าอ้อยไปแล้วนะคะ ไม่กินอาหารมื้อเย็นใช่ใช่ใช่ถ้าถือศีลแปดไม่กินอาหารมื้อเย็นตอนช่วงเข้าพรรษาก็อย่างนั้นแหละไม่กินไม่กิน ขอบคุณนะคะผู้ให้หลวงปวงบันเทิงน้องบ่าวบ่นี่ ใช่ไหม ใช่น้องบ่าวไหมจะได้จะได้ใส่ประแจ
น้องที่หน้า
น้องวีน่าเอาประแจไหม